อันว่าความกตัญญูรู้คุณเลิศประเสริฐแสนได้ทดแทนผู้มีพระคุณ บุญที่ท่านเลี้ยงรักษา โดยเฉพาะบุพการีที่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามาเราบูชาระลึกถึง ตรึงหรือไทย กตัญญูรู้คุณชาติศาสน์กษัตริย์ปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดี เราฝึกไว้ด้วยนิสัย กตัญญูรู้คุณชาติ ศาสน์กษัตริย์ปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดี เราอยู่ที่ใจแล้วก็ไว้ใจมิตรผู้ฟัง แล้วสุขสมหวังกันทุกคน แล้วก็ไว้ใจมิตรผู้ฟัง ขอสุขสมหวังกันทุกคน จากพุทธศาสนสุภาษิต ในองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในหลายๆบทหลายตอนครับพี่น้องครับ กระผมเชื่อเหลือเกินว่าเราทุกคนซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พี่น้องคงจะเคยได้ยินเคยได้ฟังกันมาแล้วบ้าง จากประโยคสั้นๆที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงกล่าวไว้เป็นสัจธรรมคำสอนครับ จากคำกล่าวที่สั้นๆ ที่พระองค์ได้กล่าวไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พี่น้องครับคำคำนี้หากเราจะฟังดูแบบผิวเผิน ดูเสมือนว่าในคำคำนี้นั้น ไม่ได้มีความหมายสลับซับซ้อนอะไรมากมายนักหรอกครับท่านผู้ชม แต่แง่มุมหนึ่งพี่น้องครับหากว่าเรานำคำคำนี้มาพิจารณาหาความหมายอย่างถ่องแท้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเราทุกคนคงจะพบและก็เห็นเหมือนเหมือนกันว่า แท้ที่จริงในคำคำนี้นั้นได้ซ่อนเร้นสิ่งที่มีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงอยู่ในคำคำนี้ เพียงแต่หากผู้ใดใครก็ตามที่ถือปฏิบัติได้ดังคำสอนของพระองค์เท่านั้น องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงกล่าวเป็นสัจธรรมคำสอนแบบสั้นๆง่ายๆครับ ว่าเมื่อผู้ใดใครก็ตาม หากเราทำดีสิ่งดีก็ย่อมตอบสนองครับ เช่นเดียวกับค่ำของคืนวันนี้ที่บ้านเลขที่57หมู่7บ้านท่าไทย คลองพาท่าจะนะสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ครับ เหตุผลหนึ่งครับที่เราได้มารวบรวมตัวกันอยู่ณโอกาสนี้ครับ คือผมเองเชื่อว่าด้วยความกตัญญูรู้คุณของน้องเล็กหรือน้องสมพรเถื่อนเหมือน ตลอดถึงน้อง กาญจนาหรือน้องปลาเถื่อนเหมือน เพราะทั้งสองคนนี้นั้นเป็นบุคคลที่เสียสละเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม เสียสละ เพื่อองค์กร อย่างน้อยๆน้อง กาญจนาหรือน้องปลาก็เป็นผู้ที่เสียสละอยู่ในแง่มุมของการช่วยเหลือสังคมเพราะเนื่องจากว่าเป็น ทีมงานอสม.ซึ่งคอยดูแลพี่น้องในพื้นที่อยู่แล้ว คุณแม่เล็กก็ไม่แตกต่างครับดูแลพี่น้อง เป็นแกนนำเชื่อมโยงพี่น้องตลอดเวลา บุคคลคนนี้เหล่านี้ไม่เคยลืมบุญคุณของผู้มี บุญคุณทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งสองนั้นได้จัดงานขึ้นมาค่ำคืนนี้เพื่อรำลึกถึงท่านทั้งหลายที่ได้ละสังขารจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ไม่ว่าจะเป็นผูกไข่ย่าพลับเถื่อนเหมือน พ่อเฒ่ากิมแม่เฒ่าจันแซ่เฮงคุณพ่อหวด คุณแม่เยือนเถื่อนเหมือนตลอดถึงคุณพี่อนงเถื่อนเหมือน เป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทุกคน บุคคลที่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ลืมเลือนในสิ่งเหล่านี้ครับรำลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้มีสัจจะวาจาครับว่าจะมีลาภ ก็จะรับหนังตะลุงหนังเสน่ห์ตะลุงบัณฑิตมาขับกล่อมตรงนี้ครับ บัดนี้ทั้งสองก็ได้ทำตามที่ได้สัจจะวาจาไว้ ครับพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ที่กระผมพูดย่อมที่จะสะท้อนถึงคุณงามความดีความกตัญญูรู้คุณครับ ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเลยที่ทั้งสองนั้นได้ลาภนะครับ เพราะอย่างที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าทำดีเขาย่อมได้ดีครับ จินตนิยายในรูปแบบของหนังตะลุงในค่ำคืนนี้ครับผมจะขอเล่า เรื่องซึ่งเป็นเรื่องของ ท่านอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตที่ได้มอบไว้ให้ผมนะครับจากจินตนิยายในเรื่อง ที่กับผมจะนำมาเล่าเสนอตรงนี้ครับพี่น้องครับเพื่อให้สอดคล้องกับความรู้สึกของงานวันนี้ครับ จากจินตนิยายในเรื่องแรงกตัญญูครับพี่น้องครับ จุดเริ่มต้นในนิยายเรื่องนี้พี่น้องครับผมจะขอเปิดฉากเรื่องมันที่ตรงนี้ครับ ที่นี่เขาเรียกกันว่าพระนครกนกนครครับองค์ราชาผู้เป็นพระประมุขทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินให้อยู่ด้วยความผาสุกสืบมาทรงพระนามว่าองค์ราชาสุวรรณวงศ์ครับ องค์ราชินีทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินเคียงบ่าเคียงไหลในการบริหารไพร่ฟ้ามาตลอดเวลาทรงพระนามว่าองค์ราชินีบรรจงจิตครับ และทรงพระองค์ได้ทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขสืบมาครับ จนกระทั่งบัดนี้ทั้งสองได้มีพระราชรถถึง3พระองค์ด้วยกัน พระราชรถพระองค์โตนั้นทรงพระนามว่าองค์ชายสุริยะพระองค์กลางมีพระนามว่าองค์ชายสุริยันและพระราชรถพระองค์เล็กนั้นมีพระนามว่าองค์ชายสุริยาครับ รุ่นรุ่งของวันนี้ครับที่ณพระตำหนักในพระนครกนกนครแห่งนี้ครับพี่น้องจะสังเกตเห็นได้ว่าองค์ราชาสุวรรณวงศ์ได้เสด็จลงมา พร้อมด้วยมกุฎราชกุมารดังที่กล่าวไปแล้วทั้ง3พระองค์ครับ ยังขาดอยู่ก็แต่องค์ราชินีบรรจงจิตผู้เป็นพระมเหสี เป็นที่รักยิ่งของพระองค์แค่นั้น เหตุผลมีอยู่ว่าเดือนเศษๆที่ผ่านมาพระองค์ได้ทรง พระประชวรล้มหมอนนอนเสื่อ เป็นเวลาเดือนเศษๆแล้วครับ หมอที่ดียาที่มีประสิทธิภาพในนครขนกนครแห่งนี้ก็ถูกนำมาเพื่อบรรเทาอาการประชวรดังกล่าว หมอคนแล้วคนเล่ายาขนาดแล้วขนาดเล่าก็ยังไม่มีทิศทางจะดีขึ้นครับ รุ่นรุ่งของวันนี้ด้วยความหนักพระทัยองค์ราชาสุวรรณวงศ์ครับต่อองค์ราชินีบรรจงจิต ได้เรียกเหล่าราชบุตรขึ้นมาปรึกษาหารือในเรื่องดังกล่าว พระองค์จะมีกระแสรับสั่งต่อเหล่าราชบุตรด้วยผลประการใด ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นในนิยาย แรงกตัญญูกระผมจะขอเริ่มขึ้นณตรงนี้ครับ โอ้ แล้วอตีเตกาเล หรือนิทานัง โล อตีเตกาเลนิทานัง ตามนิทานหนังนำมาเล่า ยกสาระนำเรื่องราว กระผมกล่าวเหตุผล นำความสุขความสำราญบริการมิตรมวลชนก็เริ่มต้นกนกนคร นี่คือนามครบุรี ด้วยองค์ราชาสุวรรณวงศ์ทรงคิดหนัก นับแต่วันองค์ราชินีสุดที่รักเกิดประชวร เป็นกระบวนในกรุงศรี ยามรุ่งแจ้งแสงทองแล้วสาดส่องลงธานี โอ้ พระองค์ทำหน้าที่แล้วสนทนา โอ้ ยามเมื่อโอรสามาบังคม โลกวันเมื่อโอรสามาบังคม อโรคยาปรมาลาภาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ว่ามนุษย์เราเนี่ยลูก ใครก็ตามเมื่อไม่มีโรคไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราถือว่ามนุษย์ผู้นั้นเป็นผู้ที่ประเสริฐยิ่ง แต่แง่มุมหนึ่งที่พ่อคิดดูนะ ก็เกิดเราเหลียวหน้ามองหลังดูเนี่ย พ่อคิดว่าไม่มีใครเลยในโลกนี้ที่จะหลีกลี่หนีสิ่งเหล่านี้พ้นไปได้ ดูอย่างเด่นแม่ของเธอที่อยู่ดีๆเขามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อมาเป็นระยะเวลาเดือนกว่าๆแล้ว ยาที่พ่อเคยรู้ ว่ามันมีประสิทธิภาพเนี่ยเด็ดขาดมากๆอะไรทำนองนี้ หรือว่าหมอเนี่ย ที่เก่งกาจ นะที่มีความสามารถ จบมา จากสถาบันไหนก็แล้วแต่ ก็ขอความร่วมมือเพื่อมารักษาอาการเด็ดแม่ของเธอซะจนหมด ทุกหมอทุกคนยาทุกแขนงก็ว่าได้ แต่คนแล้วคนเล่า ยาแขนงแล้วแขนงเล่ามันก็ยังไม่มีทิศทางจะดีขึ้นเลย พ่อก็ยอมรับลูกนะ เมื่อมันเป็นเช่นนี้ มันก็เป็นปกติธรรมดาเราก็จะเกิดภาวะที่รู้สึกความหนักใจเกิดขึ้นมานะ ในยามที่เราเกิดภาวะคับขันจิตใจแก้มุมหนึ่งนะของมนุษย์เราทุกคนที่เกิดอยู่บนผืนโลกใบนี้ พ่อคิดว่าทุกคนก็ไม่แตกต่างกันอีกนั่นแหละนะ ก็คือในยามนี้ ก็ต้องหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินคุณพระคุณเจ้าเพราะว่าสิ่งนี้เหมือนกันทั้งนั้นแหละ มันคล้ายๆกับว่าเรา เหมือนกับเราหดหู่แล้วก็ไม่มีหนทางที่จะแก้ไขในเรื่องดังกล่าว แล้วก็มันไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นที่พึ่งนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินคุณพระคุณเจ้านะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมกราบถวายบังคมเด็จพ่อพระเจ้าค่ะ สวัสดีลูกสุริยะ เธอเองนี่เป็นพี่คนโตลูกนะ พระเจ้าค่ะเด็จพ่อ ในฐานะที่เธอเป็นพี่คนโตลูก พ่อใครอยากขอให้เธอนะ ทำอะไรก็ตามลูกขอให้เป็นแบบอย่างที่น้องๆเขาดูแล้วก็นำไปเป็น ประโยชน์ต่อบ้านเมืองของเราในอนาคตนะ นำสิ่งที่ดีมานะไอ้น้องๆเขาเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อบ้านเมือง ลูกรับด้วยเกล้าพี่ประเด็จพ่อ ฉันเองก็เช่นเดียวกันพี่ประเด็จพ่อถือโอกาสนี้กราบถวายบังคมเด็จพ่อพระเจ้าค่ะ สวัสดีลูกสุริยัน เธอเนี่ยเป็นน้องคนกลางลูกนะ พระเจ้าค่ะเด็จพ่อ แต่พ่อจะเปรียบเทียบเธอน่ะเหมือนสะพานลูก หม่อมฉันนี่เหรอพระเจ้าค่ะเป็นเหมือนสะพานใช่ลูก หม่อมฉันก็ไม่เข้าพระทัยในรับสั่งเด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ก็เธอเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างพี่ไปสู่น้องไงลูก อ๋อเป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะใช่ลูก เพราะฉะนั้นพ่อใครอยากจะขอให้เธอนะลุงนะ เป็นสะพานเชื่อมโยงมิตรไมตรีที่ดีนะ อะไรก็แล้วแต่ที่เด็จพี่ของเธอมอบหมาย พ่อเชื่อว่าเป็นสิ่งที่กลั่นกรองมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นพ่ออยากให้เธอนะทำหน้าที่เป็นสะพานเพื่อเชื่อมโยงไปสู่น้องและเป็นแบบอย่าง ถ่ายทอดไปสู่บ้านเมืองให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในลำดับต่อไปลูกนะ ลูกรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะเด็จพ่อ หม่อมฉันเองก็เช่นเดียวกันพระเจ้าพ่อถือโอกาสนี้กราบถวายบังคมเด็จพ่อพระเจ้าค่ะด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ สวัสดีลูกสุริยา เธอเองนี่เป็นน้องคนเล็กลูกนะ เธอคงเคยได้ยินว่าผู้เฒ่ามีแก่เนี่ยก็พูดกันว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรทำนองนี้เธอเคยได้ยินคำนี้ไหม หม่อมฉันไม่ค่อยคุ้นพระเจ้าค่ะพ่อ ก็คือคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยมันมีความหมายว่า คนที่มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยย่อมจะมีความรู้ในทิศ ไม่เหมือนกับในทางทฤษฎี แต่มันเป็นภาวะของการปฏิบัติอะไรทำนองนั้น คือพูดง่ายๆว่ามีประสบการณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเด็จพี่ของเธอนี่แหละ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์อายุมากกว่า ก็ย่อมที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาสู่เธอ ฉันก็ยินดีจะน้อมรับในสิ่งเหล่านั้นไม่เห็นพ่อ แต่วันนี้อดที่จะแปลกพระทัยไม่ได้เรื่องอะไรเลยลูก ก็การที่เด็จพ่อรับสั่งหม่อมฉันแล้วก็พี่ๆขึ้นมากราบถวายบังคมทูลตอนเช้า หม่อมฉันกำลังคิดว่า จะมีข่าวคราวยาที่ดีหรือหมอที่มีความสามารถอีกหรือเปล่าที่เด็จพ่อมารักษาเด็จแม่คิดตรงกับพี่เป๊ะเลยน้องสุริยา หรือไม่ใช่เด็จพี่ใช่พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ พี่ก็คิดอย่างน้องสุริยาแล้วก็พี่สุริยาด้วยกันเนี่ยพระเจ้าค่ะเด็จพ่อทรงมีเรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่า หม่อมฉันทั้งสามมีความเป็นห่วงห่วงใยในเรื่องเด็จแม่ที่มีการประชวรอยู่ตอนนี้พระเจ้าพ่อ เอาล่ะลุงนะ อย่างน้อยๆก็เป็น เขาเรียกว่าเบื้องต้นที่แสดงถึงความกตัญญูรู้คุณนะ ความกตัญญูรู้คุณนี้เป็นเครื่องหมายคนดีลูกนะ เพราะรู้สึกปลื้มใจในสิ่งเหล่านี้เด็จแม่ของเธอได้ยินก็คงอาการดีขึ้น ว่าเธอมีความรู้สึกเช่นนี้ พ่อยอมรับว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างจะเล่าให้เธอทั้งสามฟังในรุ่งเช้าของวันนี้ลูกนะเธอไปนั่งที่เดิมก่อนแล้วพ่อจะเล่าให้ฟังพร้อมๆกันลูก พระเจ้าค่ะเด็จพ่อ เกี่ยวเรื่องยาดีหรือว่าหมอที่เก่งจริงๆอย่างที่น้องสุริยะได้กราบทูลหรือไม่ใช่พ่อก็คืออย่างนี้อย่างที่พ่อบอกเธอไปแล้วลูกนะ คนเราเนี่ยในยามภาวะที่คับขันในจิตใจเนี่ยสิ่งหนึ่งเข้ามาในความรู้สึกเหมือนกันหมดนะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินคุณพระคุณเจ้า พ่อเองถึงแม้เป็นองค์ราชาของพี่น้องประชาชนแต่สิ่งเหล่านี้นะพ่อก็ มีความ รู้สึกเหมือนกับพี่น้องประชาชนคนทั่วไป วันพระที่ผ่านมาพ่อไปกราบขอพรต่อคุณพระคุณเจ้า ว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงรับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้เราได้สืบรู้ในเถอะว่ายาดีนั้นมันยังมีอยู่หรือไม่ หมอที่มีความสามารถยังอยู่ที่ใด หลังจากนั้นแหละพระเจ้าพ่อพอเข้านอนพ่อฝันแปลกลูก แต่พ่อทรงนิมิตฝันว่าเจอยาดีผีบอกเหรอพระเจ้าพ่อคือไม่ถึงขนาดนั้นลูกนะ แต่พ่อฝันว่าเดินทางไปกลางป่าไปเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งท่านปักกลด อยู่ที่ใต้ต้นไทรใหญ่กลางป่า พ่อเองเมื่อเห็นพระธุดงค์รูปนั้นในฐานะที่เป็น พุทธศาสนิกชนคนหนึ่งก็เข้าไปกราบที่หน้าองค์ท่าน ท่านก็บอกว่านี่องค์ราชาสุวรรณวงศ์ไม่ต้องวิตกกังวลหรอกยาที่จะมารักษาองค์ราชินีบรรจงจิตหายยังมี โอ้โหเหมือนฉันขนลุกเหมือนฉันเช่นเดียวกันเลยพ่อ แล้วท่านบอกหรือไม่ว่ายาดีนั้นอยู่ที่ไหนพ่อก็ถามว่ายาดีอยู่ที่ไหนพระคุณเจ้า ท่านบอกว่าอยู่ที่นามภูเขาลูกหนึ่งชื่อว่าอะไรเหรอพระเจ้าเด็จพ่อภูเขาลูกนั้นอ่ะ ชื่อว่าภูเขาสุวรรณบรรพตลูก พระธุดงค์รูปนั้นท่านบอกอยู่ทั้ง อยู่ทางทิศบุรพาในนครกนกนครของเรา พ่อตกใจตื่นเสียแค่นั้นลูก หมู่ฉันขนลุกตลอดเวลาที่เสด็จพ่อได้ทรงเล่าในเรื่องนี้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลชี้นำทางแน่นอนถือโอกาสนี้กราบทูลลาเด็จพ่อสืบนามภูเขา สุวรรณบรรพตภูเขาสุวรรณบรรพตไปกับเด็จพ่อ เห็นด้วยนะครับสั่งเด็จพี่พระเจ้าค่ะขอติดตามไปด้วยคนหนึ่งจะได้ช่วยเหลือเดี๋ยวก่อนน้องสุริยันมันไม่เรื่องสนุกสนาน อะไรเลยพระเจ้าค่ะเด็จพี่กลางป่าไง เธอไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการเดินทางกลางป่าเลย เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีประสบการณ์ทั้งนั้นล่ะนะพี่ไปคนเดียวดีกว่าผมฉันขอไปด้วยอ้าวอย่าเพิ่งถกเถียงกันลูก ไอ้พ่อเองก็วิตกกังวลตะขิดตะขวงใจอยู่เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะเอาไงดีแต่เมื่อเป็นเจตนารมณ์ของเธอทั้งสอง ที่สะท้อนถึงคุณงามความดีต่อเด็ดแม่ของเธอพ่อจะก็อนุญาตให้เธอไปลูกนะ แต่ทำไมเจอน้ำภูเขาไม่เจอยาก็กลับมาถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วลูกนะ พ่อจะอนุญาตให้เธอไปด้วยกันสองคน ในโอกาสนี้แต่ถ้าไม่เจอยาก็กลับมาลูกนะเป็นพระมหากรุณาคุณที่เด็ดพ่อทรงอนุญาตพระเจ้าค่ะ นามภูเขาลูกนั้นชื่อว่าภูเขาสุวรรณวันพจน์หรือไม่เคยพ่อใช่ลูก ทั้งอยู่ ทางทิศบุรพาในนครกนกนครของเราเลยใช่ลูก แน่นอนเลยแต่ขออนุญาตก็คงจะหมดโอกาสแน่นอนเลย แต่โอกาสนี้อยากสร้างความดีถวายเด็ดพ่อเด็ดแม่เหมือนกัน ลูกถือโอกาสนี้แหละนะแม้ไม่ รับอนุญาตก็ขอทูลลาสืบนะเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน โอ้ยจะไปกันใหญ่แล้ว เด็ดพี่ของเธอพ่อกำลังจะคิดว่าจะเอาไงดีเธอไปด้วยคนหนึ่ง เธอนี่พ่อไม่อนุญาตเลยไม่เห็นด้วยเลยเพราะเธอไม่มีความรู้เรื่องการเดินทางกลางป่า เธอไปไงก็ไม่มีทางหรอกสมัยนี้มันหมด ใน การกังวลในสิ่งเหล่านั้นแล้วพระเจ้าพ่อ เธอจะไปไงเหรอ โอ้โหโซเชียลมันพัฒนามากเลยพระเจ้าพ่อ กด GPS นำทางแค่นั้นก็ถึงแล้วทูลลาพระเจ้าค่ะ โอ้โห เด็กสมัยนี้อะไรก็กด GPS นำทางแค่นั้นแหละ พ่ออยากจะบอกเธอทั้งสองคนนี้แหละบอกน้องสุริยากลับมาด้วยอย่าไปเชื่อ GPS นำทางจนมากเกินไป ขณะนี้ที่ผ่านมาวันนี้ขนาดลูกคู่หนังยังหลงอยู่เป็นชั่วโมงเลยลูกนะ โทรมาหาพ่อเนี่ยเลยไป40 กว่ากิโลแล้วเพราะฉะนั้นนะ กว่าจะมาถึงลูกคู่ไม่เห็นเลยวันนี้มาถึงก็คว้าข้าวคนละ 2-3 จานเพราะหิวที่หลงทางอยู่เพราะ GPS นี่แหละ เพราะฉะนั้นเธอก็เหมือนกันลูกอย่าไปเชื่อโซเชียลยุคสมัยใหม่จนเกินไปนะ บอกน้องสุยากลับบอกพ่อไม่อนุญาตลูกทุลาลูกทุลาไปอยู่ค่ะ ลงพระมาบพิตรทรงเหนือติดสถาน องค์พระมหาบพิตรทรงอธิษฐานวันมาองค์พระกุมารพรากจากกรุงศรี ให้สมหวังดังพระทัย ในการสืบจากกับธานีเลอตังบุรีกนกนคร ตอนโอรัสฟ้ามาจากวัง เลอตอนโอรัสฟ้ามาจากวัง
ระวังกัน ระวังกันหลวงปู่ยิ่ง รถเครื่องกันรถเครื่อง รถเครื่อง เพลงก่อนเพลงก่อน